นั่นแหละ
กระถิน
เออเออไอ้นี่ เออกฐินนี่กฐิน
เดี๋ยวนี้เหลือกำเดียว ใช่
กฐินใหญ่เหรอใช่
กระถินเล็กค่ะ
แต่มันไม่มีไอ้นั่นนะ เอาไปลองไหม
เอาแล้วแต่กำอะไรจะเนี่ย
เออ
สิบบาทจ้า เอาไหม
อ่ะนี่แหละเอาไปกินกับส้มตำ ไหนครับ ก็สวัสดีครับอยู่กับช่องวันบ้านรีวิวบายฮอนเองครับเดี๋ยวคลิปนี้จะพามา เดินเที่ยวตลาดที่วัด สวนส้มนะครับ พอดีวันนี้ตรงกับวันพระนะครับ ก็ปกติแล้วที่วัดสวนส้มนี้ก็ทุกวันพระก็จะมี พ่อค้าแม่ค้านะครับ มาตั้งตลาดนะครับ ตอนเช้า นี่นี่ก็มาครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ที่แรกก็ไม่นึกว่าจะมีพ่อค้าแม่ค้า ก็เยอะนะ ไม่คิดว่าจะเยอะ เหมือนกันทีแรกเขาจะมีแค่ด้านหน้านิดหน่อย เดี๋ยวเราก็จะไปให้แม่บ้านไปไหว้พระก่อนนะครับ ก็ อันนี้อะไร ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับอ๋อสงสัยแม่บ้านต้องไป ปิดทองนะครับ วันนี้ก็จะมีทำบุญพระประจำวันเกิดด้วย เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกันเลยนะครับ นี่หลวงพ่อศรีอริยเมตไตร ตอนนี้ก็ไหว้พระเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวพามาเดินดูตลาด นี่เป็นร้านขายรองเท้า โอ้ร้านนี้ขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มั้งแล้วก็ของ ทั่วไป ตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นเครื่องมือช่าง น้ำกระชายอ๋อ อันนี้ขายกับข้าว มีดอกไม้ร้านขายดอกไม้ด้วย ไปทำบุญ ไม่อยู่ ในร้านตรงฝั่งหน้าวัดนะ ทางเข้าวัด อันนี้เป็นกับข้าว ร้านนี้ขายขนม กับข้าวด้วยเอ้ยขนมกับข้าวใช่ นี่อะไรอ่ะใครรู้จักบ้างผมลืมชื่อไปแล้ว รู้สึกมันจะเปรี้ยวๆนะ มีหมูปิ้ง แพร่ล่ม แพร่ร่อนลูกละหกสิบบาท ตรงนู้นก็เป็นผลไม้ ผลไม้เหมือนกัน
ข้าวเหนียวปิ้งนะจ้าปิ้งใหม่ๆร้อนๆเลยจ้าขนมจีนจ้าไส้กล้วยไส้เผือกจ้าสลัดผักไก่ทอดก็มีจ้า
อันนี้ดอกไม้สิบบาท สรุปเอาอะไร เอาพวงมาลัยเนาะ <coughs> อันนี้จะเอาไปไหว้พระที่บ้าน
สี่สิบ
ตอนนี้ก็ ร้อยพวงมาลัยสด กัน หน้าร้านเลยครับ หลังร้านครับ ไม่ใช่หน้าร้านหลังร้าน ทำใหม่ๆเลย ผมมีหลายร้านนะ สี่ร้านนะร้านขายพวงมาลัยอ่ะ
เอาเมลอนไหม
ไป ที่บ้านมีทุเรียนอยู่นะแต่ก็ เมลอนก็อร่อยนะ ไปดูร้านเมลอน
ขายที่นี่ประจำเลยครับผมรสชาติเดียวกันครับแต่ตัวนี้ไม่ได้ ถ้าถ้าไม่หวานคือผมบอกไม่หวานเลย มันแตกต่างยังไงเรา แค่ไซส์เล็กไซส์ใหญ่หนักกว่ากันสี่ขีดครับผม
นี่เขามีอะไรมีให้ชิมเหรอ
หากินได้เลยครับ ตัดเมื่อวานแต่ทานได้เลยจ้ะ
เนื้อส้มลูกละ
ของในฟาร์มเสียใสครับ ไม่ใช่พันเลดี้ครีมครับหัวมรกต
หกสิบ ลูกร้อยยี่สิบ
อันนี้เนื้อส้ม
แช่เย็นๆกว่านี้
หวานเขาบอกหวานสะท้านตับ
ขอบคุณครับ ทานได้เลยจ้ะ
ลูกร้อยยี่สิบ
กินได้ครับ
ลูกละร้อยสี่สิบ
หวานมากเลยจ้ะ
ชิมดิ
สมุนไพรครับ
อ้าวจะชิมซะหน่อย ทิ้งเลย
แล้วยังไง
ชิมหน่อยชิมหน่อย เออเนี่ย
ตัวนั้นกลัวมันแรงลงแล้วครับนานแล้ว
โอ้ขอให้ชิมใหม่ๆเลย
มันกินได้วันนี้เลยใช่ไหมอ่ะ
หวาน
ถ้ากินเดี๋ยวนี้จะเอารสชาตินี้ก็ทานได้เลยครับผม
ขอชิมหน่อยครับ
แต่ถ้ากินหวานกว่านี้ต้องทิ้งไว้ก่อน ไว้วันนี้ก็ได้พรุ่งนี้กิน
อืม
ใส่ตู้เย็นก็หวานแล้ว
แช่ให้เย็นๆ
หวาน
ลูกนี้อันไหนอะไซส์นี้เหรอ
จากนี่มาคือหวานเท่ากันหมดมันเป็นของในฟาร์มครับแต่ตัวนั้นไม่หวานมันเป็นของกลางแจ้ง มันไม่ได้อยู่ในโดมครับมันไม่หวานหวานนิดเดียว
อืม ลูกร้อยยี่
ร้อยยี่เหรอ
ร้อยยี่กับร้อยสี่ยี่สิบบาทต่างกันเยอะเลยนะเอาร้อยสี่ก็ได้มั้ง
แช่พี่ต้องแช่ให้เย็นกว่านี้อีกมันจะขึ้นอีกประมาณสามเท่า ถ้ากินแกง
โอ้ ก็พรุ่งนี้อะสิ ใช่ไหมกินตอนเย็นก็ได้เย็น
ครับ ไม่กินกินเดี๋ยวนี้ก็ได้ครับแต่แช่ให้เย็นกว่านี้อีกมันจะโดดขึ้น
จะช้ำ
เยอะเลย
อืม
เอาเอาลูกนึงเนี่ย
เอาลูก
เอาเอา
คัดให้เลยลูกหนึ่งเอาร้อยสี่สิบ
สายไหนก็ได้ครับไม่ต้องห่วงครับผม
เอาร้อยสี่สิบ
ผมขายทุกวันพระครับ
อืมร้านนี้มาขายทุกวันพระ
ขายตลอดเลยครับมีเจ้าเดียวนี่แหละพี่ถ้าขาย
อืม
ดูครับ
อืมลูกใหญ่ครับ ไม่ผิดหวังถ้ารสชาตินี้นะหวานเจี๊ยบเลยเมื่อกี้โอ้โห สุด
ทานได้เลยครับผมขาย บางครั้งก็ มันมียี่สิบยี่สิบห้าสายพันธุ์ครับผม
ๆอืม ร้านนี้อยู่ก็ ขี่เข้ามาจาก ปากทางป้ายป้ายวัดอ่ะครับขี่ตรงเข้ามาเลยนะครับอยู่ฝั่งขวามือ หรือถ้ามาด้านข้างก็นี่เลยติดประตูทางออกเลยอีกฝั่งหนึ่ง
อ้าวทำไมยัง
มาแล้ว
แต่
โอ้มะม่วงลูกใหญ่มาก ขนมถ้วย
สามสิบยังแจ๋ว
เอาไหม ข้าวมันเหรอ เออ อันนี้อะไรครับ อันนี้
ทำของเด็กเล่นเลยวัน
หอยทอด
สลับผักสตอ
ใช่ไหมหอยทอดเนาะ อะไร เดี๋ยวเราหาซื้อกับข้าวให้เด็ก เอาข้าวมันไหม อืม ซื้อ
จ้ะ
ข้าวมันไก่ทอด
สามสิบจ้ะ
แม่ค้าร้านนี้อารมณ์ดี
<laughs>
ร้องเพลงให้ฟังเมื่อกี้อยู่
เออร้องทุกวันแหละ
กลับ กลับมาซื้อเลย
เอออารมณ์ดีก็แถมไปอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ทอด น้ำซุปมันหมดนะลูกนะ สามสิบยังแจ๋วอันนี้หกสิบห้ายังแจ๋ว
<laughs> ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ บ้านบ้านรีวิวบายฮอนเองครับ ก็ขอจบการรีวิว เอ่อ ตลาดนะครับ วัดสวนส้มนะครับ ทุกวันพระนะครับ ไว้เพียงเท่านี้หากชอบคลิปนี้ก็ ช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ